ไม่น่าเชื่อนะครับว่าดีกว่าที่คิดเยอะครับ เพราะว่า ก่อนที่จะประกาศตัวเนี่ยก็เชื่อว่าคนจะรู้จักผมเนี่ยใน บางกลุ่มเท่านั้นนะครับ กลุ่มที่ทำด้านการศึกษาวิศวะ นะครับหรืออาจจะเห็นเราลงพื้นที่ ตอนที่ฝนตกน้ำท่วมแผ่นดินไหวตึกถล่มอะไรอย่างนี้ นะครับ แต่ไม่น่าเชื่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเน้นจะไปลงในชุมชนนะครับ โรงเรียนอย่างเงี้ยนะครับ ปรากฏว่าในชุมชนเนี่ย มีตั้งแต่วัยรุ่นยันคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าเนี่ยมาขอถ่ายรูป แล้วล่าสุดก็ไปลงชุมชน ที่บางซื่อชุมชนตึกแดง ก็มี คุณน้าท่านหนึ่งเนี่ยนะครับ เอาเงินให้ร้อยหนึ่ง บอกว่าช่วยพี่เอสร้างโรงพยาบาล เพราะรู้ว่าเราสร้างโรงพยาบาลอยู่ ก็แบบตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ กระแสดีกว่าที่ที่เคยคิดไว้ครับ วันที่ สิบสามเนี่ยก็เป็นวันที่เขาเรียกเปิดตัว คือการเปิดตัวคือเขาไม่เคยรู้จักว่าเอสุชัชวีร์เนี่ยเป็นใคร นะครับคนต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่นะครับ เพราะงั้นวันเปิดตัวเนี่ยก็ต้องเล่าให้ฟังถึงชีวิตเรา ว่าเราคือใคร ชีวิตเราเนี่ยเราผ่านอะไรมาบ้าง นะอันนี้เป็นส่วนสำคัญเพราะก็เรียกว่าเปิดตัว แล้วจากนั้นก็มาเรื่องของวิสัยทัศน์ คือก่อนจะมีนโยบายอะนะครับผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครต้องบอกก่อนเนี่ยว่าวิสัยทัศน์คืออะไร ซึ่งวันนั้นเนี่ยผมส่งสัญญาณชัดเจนว่ากรุงเทพต้องเป็นเมืองสวัสดิการ ที่ทันสมัย ต้นแบบของอาเซียน เพราะงั้นสามแกนนี้ชัดเจนเลยก็คือว่าเมืองสวัสดิการแล้วนะ ยังไงผมเนี่ยก็อาสาดูแลลูกๆเด็กเล็กๆนะครับหรือตั้งแต่คุณแม่เขาตั้งท้อง จนมาถึงผู้ใหญ่แล้วเรื่องทางด้านสาธารณสุขนี่คือชัดเจนจนถึงเรื่องการเดินทาง นะครับเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อม นะครับเรื่องฝุ่นพิษเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย บอกเลยว่าต้องทันสมัย แสดงว่ากรุงเทพจะใช้วิธีระบบโบราณระบบโบราณไม่ได้แล้ว มันต้องเรียนรู้การทำงานแบบใหม่ใช้เทคโนโลยี ใจแบบเดิมๆเมืองอื่นก็เป็นอัตโนมัติอัตโนมัติหมดแล้วและสุดท้ายเนี่ย ผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยนอกจากที่ดูแลเรื่องการบริการประชาชนแล้วต้องพัฒนาเมืองไปสู่อนาคตนะไม่งั้นก็ย่ำถอยหลังอ่ะ ทีนี้การจะไปอยู่อนาคตเนี่ย เราต้องมีเป้าหมายขององค์กรเนี่ยของเมืองเนี่ยก็ต้องเป็นต้นแบบของอาเซียน ไม่ฉะนั้นแล้วเราก็จะสู้สิงคโปร์สู้กัวลาลัมเปอร์ไม่ได้ นะครับทั้งที่กรุงเทพอะทุกอย่างเนี่ยมันมีความพร้อมมากกว่า ตรงนี้ส่งสัญญาณชัด และ ในใน ทุกการที่เราจะหาเสียงอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีศัพท์ที่เขาบ่งบอกเป็นตัวเราหรือทีมเรา ก็ต้องบอกแล้วเปลี่ยนกรุงเทพ เราทำได้ อ้าวเรานำเสนอแบบนี้ แล้วบุคลิกเป็นคนเอาจริงเอาจังทำงานลุย เรียกว่าหนักกับปัญหาเต็มที่เนี่ย เราก็ต้องมาเปลี่ยนกรุงเทพให้ดีขึ้น แล้วก็ต้องตอกย้ำว่าเราทำได้นะเราทุกคนเนี่ย เพราะงั้นแล้วในช่วง สองสัปดาห์สามสัปดาห์แรกเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่เราต้องส่งสัญญาณไปนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยนโยบายก็ค่อยๆออกมา ว่าสวัสดิการเนี่ยคืออะไรบ้าง ทันสมัยนี่คืออะไรทันสมัย ต้นแบบของอาเซียนเนี่ยคุณจะทำยังไงให้เป็นต้นแบบ วิสัยทัศน์ต้องชัดนะเพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์คุณคืออะไรอ่ะ อันนี้วิสัยทัศน์ของผมก็ชัดเจน กรุงเทพจะต้องเปลี่ยนกรุงเทพเป็นเมืองสวัสดิการ เมืองดูแลคนนะ ที่ทันสมัย การทำงานบริการต้องทันสมัยนะ ต้นแบบของอาเซียน มันจะได้รู้ว่าเราจะต้องเราต้องเราต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นที่ดีกว่าถูกไหมครับ การที่จะออกนโยบายมันเลยเนี่ย มันมีอยู่พร้อมอยู่แล้วล่ะ มันมาพร้อมกับวิสัยทัศน์ แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ที่ลงพื้นที่เนี่ยไม่ได้เจตนาเรื่องหาเสียง แต่เป็นการทดสอบนโยบาย นโยบายเราต่างๆ เรื่องของสวัสดิการเนี่ยนี่เราเราเรามาถูกทางไหมถูกไหมเพราะงั้นเราจะรู้ว่าถูกทางไหมเราก็ต้องลงพื้นที่ ปรากฏไปถูกยิ่งกว่าถูกอีก เพราะว่าวันนี้ไปลงที่ชุมชนของบางซื่อ ชุมชนตึกแดงเนี่ยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกทมดูแลหัวละยี่สิบบาทเอง ต้องซื้อทั้งนม อาหารหลักห้าหมู่ขนม เดี๋ยวนี้หมูก็สองร้อยบาทแล้วใช่ไหมคือเห็นแล้วแสดงว่าถูกต้องแล้ว คือเราต้องดูสวัสดิการตรงนี้ให้ดีขึ้น แล้วก็เป็นการทดสอบนโยบาย ไม่ใช่เราคิดขึ้นมาจากประสบการณ์ของเรา แต่เราไม่มีการทดสอบ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะทำได้ แต่มันอาจจะทำได้นะครับ ไม่โดนใจนะครับ ไม่ได้ตอบโจทย์จริง ๆ ต้นแบบของอาเซียนเนี่ยไปคุยกับหลาย ๆ คนก็บอกว่า เราควรจะให้คะแนนนะครับของเด็กกทมเนี่ยได้เปรียบเทียบกับมาเลเซียสิงคโปร์หรือแม้แต่เมืองหลวงนะครับของเวียดนามอย่างเงี้ยนะครับ มันจะได้เรารู้ว่าเราตอนนี้อยู่ที่ตรงไหน แต่ถ้าเกิดเราไม่ตั้งเป้า ไม่กล้าที่จะคิดคิดที่จะพูดที่จะทำสุดท้ายเราก็แข่งกับตัวเองอะแล้วแข่งตัวเองก็ย่ำอยู่แบบนี้อย่าคิดว่าควรจะเข้าใจนโยบายเราได้ทุกคนนะนะครับ มันยาก แต่ถ้าเกิดเรามีโอกาสฟังมากขึ้น เราจะมีวิธีพูดให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น ตรงนี้ครับการลงพื้นที่อันดับแรกต้องการตรงนี้ไม่ไม่ได้เรื่องของหาเสียงแต่อย่างใด เรา สละทุกอย่างในชีวิต เพื่อมาอาสามาทำตรงนี้ เราก็ต้องมีความพร้อม ความพร้อมในเรื่องของครอบครัว ครอบครัวที่สนับสนุน ถูกไหมครับ ความพร้อมในเรื่องของความรู้ประสบการณ์ ที่เราสั่งสมมาสำหรับงานนี้ และสุดท้ายความพร้อมทางด้านจิตใจอ่ะ พอออกมานี่ก็มันก็ต้องเจอทุกรูปแบบ คือ คำขวัญก็คือ เปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้จะต้องเริ่มต้นตั้งแต่ว่าเราต้องทนให้ได้ด้วย แล้วผมก็พูดในเวทีแล้วว่าผมต้องทนให้ได้ ผมก็บอกกับเพื่อนๆเพื่อนๆก็โทรให้กำลังใจเพราะเขาเจอทุกรูปแบบ ในยุคโซเชียลมีเดีย ผมก็บอกว่าถ้าเกิดผมคิดถึงแต่ตัวเองนะ ผมกลับบ้านไปแล้ว เพราะลูกเราก็น่ารัก ครอบครัวเราก็อบอุ่นนะ แล้วกลับบ้านไปแล้ว แต่ที่เรายังเดินหน้าต่อไปทั้งที่เราเจอทุกรูปแบบนี่นะ แต่เราไม่ได้คิดถึงตัวเองแล้วเราอยากจะเปลี่ยนประเทศเปลี่ยนกรุงเทพจริงๆอ่ะถึงเรากล้าหาญออกมาเจอทุกรูปแบบอ่ะ เพราะงั้นเราต้องเดิน เราต้องทนให้ได้ ผมก็คิดนะครับเพราะว่าการที่ต้องยอมสละทุกอย่าง เรียกว่าในชีวิตเลยแหละมาเนี่ยเราก็คิดละเอียด นะครับ พรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคการเมืองที่มีประวัติศาสตร์นานๆเนี่ยไม่ว่าในประเทศไทยหรือต่างประเทศเนี่ย มันก็มีขึ้นมีลงมีขึ้น มีขึ้นก็ต้องมีลงมีลงก็ต้องมีขึ้นเพราะงั้นปัจจัยในอดีตเนี่ย มันคงจะให้เรามาคิดว่าอนาคตจะเป็นเหมือนเดิมเนี่ยคงไม่ใช่เพราะมันมีตัวอย่างทั่วโลกว่ามีขึ้นมีลงหรือวันหนึ่งขึ้นเดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องลงมันเรื่องปกติคนมันก็ไม่ได้จะโชคดีทุกวันนะ วันนี้โชคดีพรุ่งนี้ก็อาจจะมีสะดุดอะไรบ้างอีกวันหนึ่งเดินต่อก็อาจจะมีโชคอีกเพราะงั้นนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ปัจจัยที่ผม นำมาคิดนะครับที่นำมาคิดที่มาอยู่กับประชาธิปัตย์ข้อแรกก็คือ ผมเห็น กระแสพลังเปลี่ยนแปลงในพรรค เห็นมีการเปลี่ยนแปลงในพรรค ซึ่งซึ่ง วันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเร็วมากเห็นเนี่ยได้ชัดหลายๆคนก็คงเห็นเหมือนกัน ข้อสองคือให้โอกาส นะครับคนรุ่นใหม่ นะครับซึ่งไม่ใช่ผมคนเดียวนะยังมี น้องๆนะครับที่วันนี้ก็เดินหน้าเข้ามานะครับ แล้วเราก็ไม่ได้เติบโตหรือไม่ได้เคยยุ่งเกี่ยวการเมืองมาก่อนซึ่งถือเป็นคนนอกให้โอกาสเรานะข้อสอง ข้อสามเนี่ยยิ่งลงพื้นที่ยิ่งรู้เลยว่ามาเดี่ยวๆไม่ใช่อะ คือจะไปบางซื่อจะไม่รู้เราก็ไม่รู้เลยว่าจะไปหวัดดีใครอ่ะ เราไปบางกอกน้อยอ่ะเราก็ไม่รู้เลยว่า เราจะไปถามใคร ถึงจะให้คำตอบถึงปัญหาตรงนั้นได้ดีที่สุด แล้วการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะซึ่งมีระบบรัฐสภาทั้งการเมืองใหญ่เมืองการเมืองในท้องถิ่นอย่างกรุงเทพเนี่ย เขามีการ check and balance ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาต้องให้ทำงานเป็นทีม ถ้าเกิดนายกไม่มีสสเนี่ยวิสัยทัศน์แบบดียังไงนะงบประมาณก็ไม่ผ่าน วันแรกเนี่ยแล้วไม่มีสกไปกับเราเลยนะ วันนั้นเนี่ยเขาบอกเขาทำตามผู้ว่าไม่ได้ เพราะเขาก็หาเสียงอีกแบบหนึ่ง ถึงเขาอาจจะคิดเห็นกับเราก็ได้ แต่เขาสัญญาอีกแบบหนึ่ง เพราะงั้นเนี่ยผู้ว่ากทมเนี่ยยิ่งเดินยิ่งรู้เลย ต้องไปเป็นทีมตั้งแต่วันแรกเลย แล้วก็ต้องไปด้วยวิสัยทัศน์เดียวกัน เมืองสวัสดิการ ทันสมัยต้นแบบของอาเซียน เราสัญญาพร้อมกันนะ พอได้ไปแล้วเราก็ต้องช่วยให้เกิดขึ้น ที่สำคัญที่สุดคือประเด็นคือเขาอยู่ในพื้นที่ด้วย เขารู้ปัญหา เขารู้ว่าเราควรจะคุยกับใคร แล้วก็ระบบประชาธิปไตยแบบเราเนี่ยถูกออกแบบว่าผู้ว่าหรือแม้กระทั่งนายกมันต้องไปเป็นทีม อันนี้ชัดเจนที่สุดครับ ก็เลยตัดสินใจว่ายังไงก็ต้องสังกัดพรรคการเมือง แน่นอน อยากจะบอกว่าอยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องมีความเชื่อและความหวัง คนรุ่นใหม่ปัจจุบันต้องเห็นใจเขาอะเขาไม่เขาไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง เขาเกิดมาเนี่ยเขาก็ต้องกินข้าวเช้าในรถ เขาต้องเรียนโรงเรียนไกลบ้านถูกไหมเขาเกิดมาก็รถติด เขาเกิดมาซอยเขาฝนตกก็น้ำท่วมนะครับ เขาเห็นฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เห็นอะไรหลายๆอย่างที่ ที่มันเป็นแบบนี้ซ้ำซาก จนบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะคิดไปแล้วว่ามันไม่น่าที่จะแก้ปัญหาได้นะครับ โดยเฉพาะเขาเด็กๆเขาเขายังไม่มีโอกาสได้เดินทางไปเรียนที่อื่น หรือว่ามีโอกาสท่องเที่ยวเหมือนกับผู้ใหญ่อย่างพวกเราเนี่ย อันดับแรกอยากจะบอกว่าเขาจะเลือกใครนั้นไม่สำคัญ แต่เขาอย่าทิ้งความเชื่อและความหวัง ว่ากรุงเทพเนี่ยมันเปลี่ยนได้